นิทานเรื่อง กระต่ายที่อยากเป็นนก เช้าวันหนึ่งในทุ่งหญ้ากว้าง ดวงอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้า แสงสีทองส่องกระทบหยดน้ำค้างระยิบระยับ กระต่ายน้อยที่ชื่อปุ๊กปิ๊ก กระโดดออกจากโพรงของมันอย่างเกียจคร้าน พลางบ่นกับตัวเองว่า เฮ้ย ทุกวันก็เหมือนเดิม วิ่งไปวิ่งมา กินหญ้า คอยระวังหมาป่า แล้วก็กลับรัง ทำไมชีวิตฉันถึงน่าเบื่อขนาดนี้นะ ขณะที่ปุ๊กปิ๊กกำลังถอนหายใจอยู่นั้น ก็มีนกน้อยบินผ่านท้องฟ้า ปีกของมันสะบัดเบาๆ แล้วก็ลอยขึ้นไปสูงอย่างสง่างาม ปุ๊กปิ๊กมองตามด้วยดวงตาเปล่งประกาย ตาละห้อยจนอดพูดไม่ได้ว่า ว้าว ถ้าเราเป็นนกได้ก็คงดีสิ ไม่ต้องเหนื่อยวิ่ง แค่กางปีกก็บินขึ้นไปบนฟ้าอย่างอิสระแล้ว นกน้อยที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ได้ยินพอดี จึงเอียงคอมองลงมา แล้วก็ยิ้มเล็กน้อย ปุ๊กปิ๊ก จริงเหรอ กระต่ายอย่างเธออยากเป็นนกงั้นเหรอ ปุ๊กปิ๊กรีบตอบทันที ใช่สิ ฉันอิจฉาเธอมากเลย การบินต้องสนุกมากแน่ ๆ ได้ทั้งเห็นโลกกว้าง แถมได้ลอยเหนือทุ่งหญ้าอย่างสบายใจ นกน้อยหัวเราะเบาๆ พลางส่ายหัว ปุ๊กปิ๊ก การบินไม่ง่ายหรอก เราต้องเจอพายุแรงๆ เวลาฝนตกปีกก็เปียกจนบินไม่ได้ แล้วยังต้องระวังพวกเหยี่ยวที่โฉบมาล่าเราอีกด้วย บินสูงก็จริง แต่ก็มีอันตรายไม่น้อย ปุ๊กปิ๊กยังคงส่ายหน้า ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังอยากเป็นนกอยู่ดี เพราะมันต้องอิสระกว่าการวิ่งบนพื้นดินแน่นอน จากนั้นวันรุ่งขึ้น กระต่ายน้อยจึงเริ่มคิดหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองบินได้ มันวิ่งไปเก็บใบไม้ใหญ่ๆ มัดติดข้างลำตัวด้วยเถาวัลย์ แถมยังพยายามปีนขึ้นไปบนก้อนหินสูง แล้วตะโกนสุดเสียง 1 2 3 กระต่ายบินได้แล้ววู้ พริบตานั้นเอง ร่างเล็กๆของมันก็ร่วงตุ๊บ ลงมากระแทกพื้นเต็มแรง โอ้ยเจ็บไปทั้งตัวเลย ทำไมมันไม่ work นะ กระต่ายน้อยนอนกุมขาพลางน้ำตาคลอ นกน้อยที่เฝ้ามองอยู่บนกิ่งไม้บินลงมาใกล้ๆพร้อมถอนหายใจ ท่านบอกแล้วไงว่ามันไม่ง่าย การจะเป็นนกต้องเกิดมาพร้อมปีก ไม่ใช่แค่เอาใบไม้มามัดแล้วหวังว่าจะบินได้ ปุ๊กปิ๊กเดินโซซัดโซเซกลับทางเดิมอย่างหมดหวัง ระหว่างทางมันพบเจ้าเต่ากำลังค่อยๆเดินตรงไปริมบ่อน้ำ เต่าเหลือบเห็นกระต่ายมีรอยช้ำเต็มตัว จึงเอ่ยขึ้นว่า เป็นอะไรไปรึกระต่าย ทำไมถึงดูยับเยินอย่างนั้น ปุ๊กปิ๊กถอนหายใจยาว ฉันอยากบินเหมือนนก เลยพยายามทำปีกเอง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว แถมเจ็บตัวอีก เต่าหัวเราะช้าๆอย่างใจดี ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างน่าขันจริงๆ เจ้ารู้ไหม ฉันเองก็เคยอยากเป็นเธอเหมือนกันนะ กระต่ายน้อย ถ้าวิ่งเร็วได้เหมือนเธอ ก็คงไม่ต้องถูกล้อว่าเชื่องช้า แต่พอคิดไปคิดมา แต่ละตัวก็มีข้อดีของมันเอง กระต่ายก็มีขาไว เต่าก็มีเกราะแข็งป้องกันภัย ส่วนนกก็มีปีกบินไปไกลๆ ปุ๊กปิ๊กเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก้มหน้าพึมพำ จริงสิ ฉันมัวแต่มองหาสิ่งที่ไม่มี จนลืมไปว่าฉันก็มีความพิเศษของฉันเอง ยังไม่ทันพูดจบ เสียงคำรามก็ดังขึ้น หมาป่าพุ่งออกมาจากพุ่มไม้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจออาหารเช้าแล้ว ปุ๊กปิ๊กไม่รอช้า ใช้ความว่องไวของขากระโดดปราดไปมาอย่างคล่องแคล่ว วิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จนหมาป่าไล่ไม่ทัน ส่วนเต่าก็หดตัวหดขาเข้าไปในกระดองอย่างปลอดภัย ในที่สุดหมาป่าก็เหนื่อยหอบ ยอมถอยไปอย่างหัวเสีย ปุ๊กปิ๊กหัวเราะด้วยความโล่งใจ โชคดีที่ฉันยังมีขาไว ไม่อย่างนั้นคงกลายเป็นอาหารเช้าของหมาป่าไปแล้ว เต่าโผล่หัวออกมายิ้มอ่อน เห็นหรือยังล่ะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามี เราก็จะรู้ว่ามันมีค่ามากเพียงใด ตั้งแต่นั้นมาปุ๊กปิ๊กเลิกฝืนอยากเป็นสัตว์อื่น แต่กลับภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเอง มันวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าด้วยหัวใจที่เบิกบาน และไม่ลืมคำสอนของเพื่อนใหม่ เด็กๆจ๋า การอิจฉาในสิ่งที่ผู้อื่นมี อาจทำให้เรามองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ทุกชีวิตล้วนมีความพิเศษในแบบของตัวเองเสมอนะ